ค่ะดิฉันสุวรรณาบุญการนนท์นะคะ เจ้าของแบรนด์ปิยมาศนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ เรามีสินค้าหลายอย่างนะคะ สินค้าของเราเนี่ย ทำมา ยี่สิบ กว่าปีละ ตั้งแต่เอาถปีแรกเลยนะคะสบู่นะคะ สบู่ตัวนี้ค่ะเป็นตัวแรก เป็นตัวแรกเลยที่เราขาย ขายดีมาก เพราะว่าสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย สินค้าตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบ คนยังไม่นิยม ที่ที่จะใช้สมุนไพร พอพอของเราผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นที่ฮือฮานะคะแล้วสินค้าของเราคือสมุนไพรแท้ๆใช้ได้ผลจริงนะคะ ปรากฏว่าขายดีนะคะแล้วก็เราก็ออกก้อนนี้ออกมาคือเข้มข้นขายณปัจจุบันนี้เนี่ยสองก้อนนี้ก็ยังขายดีอยู่นะคะนะคะแล้วเราก็มีขัดผิวนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นของเราค่ะสบู่ที่เราทำเนี่ยนะคะสมุนไพรของเราเนี่ยนะมีมากกว่าสามสิบชนิดที่เราใช้ทำนะคะจุดหลักๆเลยก็มีขมิ้นอ้อยขมิ้นชันนะคะเหงือกปลาหมอนะคะทองพันช่างแล้วก็ อื่นๆอีกเยอะอ่ะ ซึ่งมันบรรยายเยอะอ่ะเวลาเราต้มเนี่ยนะคะเราก็มาต้มอยู่ในโรงงานนี่แหละใช้เวลาต้มนี่สองวันเลยล่ะกว่าจะได้สมุนไพรที่ ที่ดีนะคะอ๋อปิยมาศของเรานะคะเราก็ทำมาเรื่อยๆนะคะเอ่อเริ่มจากสบู่แล้วเราก็มีพวกแชมพูสระผมนะคะอันนี้อันนี้เอ่อขจัดรังแค ผมผมผมหลุดร่วงนะคะอันนี้ใช้ได้นะคะแล้วก็มีพวกครีมอาบน้ำต่างๆนะคะแล้วก็ตัวนี้ในสมุนไพรพวกผมคือน้ำมัน แล้วตัวที่ขายดีนะคะเวลานี้ที่ขายดีที่สุดเลยซึ่งเอ่อเราขายอยู่ที่สุวรรณภูมิ นะคะแล้วก็ภูเก็ตคิงพาวเวอร์นะคะก็คือตัวนี้นะคะ นะคะเราตัวนี้ขายดีนะคะแล้วก็เราก็มีขนาดใหญ่ซึ่งเราขายที่พารากอนเดอะมอลล์ทุกสาขาไอคอนนะคะทุกพวกนี้เราก็เริ่มต้นตัวที่ขายดีที่สุดณณปัจจุบันเราก็ยังเป็นสบู่แล้วก็เป็น butter ตัว butter นะคะบำรุงผิวแล้วก็บำรุงมือ hand cream ขายดีขายดีจริงๆตัวนี้นะคะเออถ้าไม่โควิดเราเราทำไม่ทันอะ <laughs> ค่ะ ทำเพจของเราเอ่อในปิยมาศเฮิร์บ at เอ่อปิยมาศเฮิร์บ นะคะเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์ สาม แปด สอง แปด ห้า ห้า หก ห้าอันนี้คือเบอร์คุณโทรเข้ามาเนี่ยเบอร์นี้เนี่ยนะมันเป็นเบอร์ของของที่ร้านนะคะมันจะลิงก์เข้าไปในโทรศัพท์เลยและอีกเบอร์หนึ่งนะคะที่ติดต่อได้นะคะคือศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า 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 ห้า ติดต่อดิฉันได้ค่ะ สมุนไพรอะนะคะบอกตรงเลยว่าเวลานี้เนี่ย ทั่วโลกก็ยอมรับโดยเฉพาะเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ในวงการแพทย์แผนไทยสินค้าของเราแพทย์แผนไทยก็ก็ก็ได้ข่าวผ่านเข้ารอบแล้วก็เป็นที่ยอมรับอยู่หลายตัวเอ่อเช่นตัว ตัวตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะตัวขมิ้นขมิ้นเวลานี้เนี่ยเรากำลังเออของเราที่นี่เองนะคะกำลังทำทดลองการสกัดซึ่งเป็นขมิ้น ล้วนๆออร์แกนิกเลยนะคะแล้วก็ตัวขัดผิวอะค่ะ เป็นที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าของเรานี่บรรจุสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะตัวนี้ก็ขายดีทุกกลิ่นนะคะเราขายดีทุกกลิ่นเลยนะคะโดยเฉพาะจัดเป็นชุดเป็นชุดอันนี้เนี่ยเราขายอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิและภูเก็ตโดยโดยโดยทางภูเก็ตเนี่ย King Power เป็นผู้จัดจำหน่ายให้เราอยู่ขอขอบคุณนะคะขอขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุปการะของเราเนาะเวลานี้วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมาฝากทุกท่านนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยเราจะมาลดราคาสมนาคุณให้กับลูกค้าที่เราที่ใช้ของเราอยู่
ตัวนี้นะคะ